สวัสดีครับ วันนี้ทางของเราก็พามารีวิวรถนอกสถานที่นะครับ นี่นะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น Isuzu N วันนี้ เดี๋ยวพามาดูรอบๆคันนะครับคันนี้บอกก่อนว่าเปิดราคาไม่แรงนะครับ หลังจากที่หายหน้าหายตาไม่ได้ถ่ายคลิปไปนานนะครับคันนี้ผมเปิดราคาอยู่ที่ 89,000 บาทนะครับ ต่อรองราคากันได้นะครับ มาเดี๋ยวพาดูรายละเอียดรอบคันนะครับ สีสันก็ตามอายุการใช้งานนะครับคันนี้เป็นเครื่อง 110 แรงนะครับ เป็น IZUZU NKR เครื่อง 110 แรงนะครับ เดี๋ยวพาดูภายในนะครับ นี่ ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ เบาะมีขาดด้านล่างนิดหน่อยนะครับ นี่ เป็นเกียร์ยาวยกหัวได้นะครับ ใครที่หารถไว้ใช้งานอยู่นะครับนาอ้อยนามันนะครับเข็นข้าวปีหน้านะครับ ผมนี่ หัวไม่มีผุนะครับ หัวไม่มีผุมีสีแตกสีร่อนตามอายุการใช้งานนะครับ นี่ อุปกรณ์ภายในมีครบนะครับนี่ประมาณนี้ แผ่นเพจอยู่ครบหมดนะครับ แผ่นเพจอยู่ครบหมดนะครับ เดี๋ยวพาดูรอบๆคันนะครับ คันนี้เป็นรถปี 34 นะครับ เป็นรถปี 34 2534 นะครับ แต่ว่าจดใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับ กระบะเป็นกระบะเหล็กความยาวอยู่ที่4เมตร30นะครับ กว้างอยู่ที่เมตร90นะครับสำหรับตัวนี้ นี่ กระบะได้เป็นพื้นเหล็กตรงเหล็กแล้วเรียบร้อยนะครับคอกหนาๆเลยนะครับคันนี้ผมเปิดราคาไม่แรงนะครับ89,000 บาทนะครับ ใครที่หารถไว้ใช้งานอยู่นะครับ รถจอดอยู่ที่อำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ นี่พาดูรอบๆคันเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เดี๋ยวพาดูคัสซีนะครับคัสซีสวยทั้งเส้นเลยนะครับ นี่คัสซีนะครับ กระบะได้เป็นพื้นเหล็กแล้วใครหาไว้เอาไปต่อดัมเกษตรได้เลยนะครับคันนี้ นี่คัสซีสวย เดี๋ยวพาดูซับด้านในนะครับ นี่ ซับด้านในก็ประมาณนี้เลยนะครับ แหนบเสริมมาแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่แหนบใหญ่3ตัวเลยนะครับ เสริมมาแล้วเรียบร้อยยางหลังก็มีด้อยคู่นี้นิดหน่อยนะครับ นี่มีด้อยคู่นี้แต่ว่า อีกสี่เส้นสวยนะครับ อีกสี่เส้นสวย นะครับ นี่ประมาณนี้เดี๋ยวพาดูคัสซีฝั่งนี้นะครับ เครื่องดีไม่อายไม่ดันนะครับ เกียร์ยาวเข้าชิดนะครับ อันนี้ เกียร์ยาวเข้าง่ายดีอยู่นะครับ นี่ มาเดี๋ยวพามาฟังเสียงเครื่องกันนะว่าเครื่องเป็นยังไงบ้าง เครื่องนิ่มๆเลยนะครับ หัวยกคนเดียวได้นะครับหัว ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดับก่อนครับ นี่พื้นใต้หัวดูหัวนะครับ ไม่ผุเลยนะครับ ใครหารถไว้ใช้งานคุ้มแน่นอนคันนี้นะครับ เครื่องไม่อายน้ำไม่ดันนะครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ IZUZU NKR เครื่อง 110 แรงนะครับ ตัวนี้กระบะความยาวอยู่ที่4เมตร30นะครับ กว้างอยู่ที่เมตร90นะครับ เป็นกระบะตรงเหล็กพื้นเหล็กแล้วเรียบร้อยนะครับคอกหนาๆเลยนะครับ ใครหาไว้ใช้งานอยู่นะครับ เครื่องดีคัสซีสวยนะครับ นี่ราคา 89,000 บาท ใครที่หารถไว้ใช้งานอยู่นะครับ รถจอดอยู่ที่อำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับนี่ สนใจติดต่อโทรเบอร์ 0957706164 นะครับ ดูรอบๆคันกันอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพาดูพื้นหน่อยนะครับ พื้นก็ประมาณนี้เลยนะครับ ใครหาไว้ใช้งานอยู่ด่วนๆเลยคันนี้นะครับ 89,000 บาทนะครับ นี่แผงเหล็กนะครับนี่แผงข้างก็เป็นเหล็กแล้วเรียบร้อยนะครับยางมีด้อยนิดด้อยเส้นนี้นะครับ เปลี่ยนเปอร์เซ็นต์ใส่ก็ได้นะครับนี่ประมาณนี้นะครับ ใครที่หาไว้ใช้งานอยู่ สนใจติดต่อที่เบอร์ 0957706164 ได้เลยนะครับ ไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ